นี่ สี่ร้อยยี่สิบ โอ้โห มาเต็มเต็ม full เลย all of คายเว้ย โอ้โห เออ ออฟคายเฮ้ยร้องอย่างงี้ป่าวะ all of คายเพลงเดียวกันไหมวะ <laughs> คุ้นคุ้น
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ใหญ่ที่โลกสวยแนะนำให้ปิดคลิปแล้วไปนอนซะ เนื้อหาข้างในไม่แนะนำให้ทำตาม ใช้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ
โอ้เย่
เอาละกราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านด้วยนะจ๊ะ อยู่กับเฮียอุนออโตแมน และวันนี้อาจจะแปลกตาสักนิดนึงเฮียอุนพาทุกคนมารู้จักกับค่ายเกมนี้นะ PJ Slot นะฮะ และก็จะเปิดเบิกฤกษ์ด้วยการเล่นเกมนี้เลยนะซูสเน่เทพเจ้าซูสเกมนี้นี่เองเทพเจ้าสายฟ้าเอ็มจีมันทอนี่หว่าอ่ามันใช้สายฟ้านะซูส
Okay.
อ่ะดูข้อมูลกันนิดนึง ส่วนนัก scatter ก็จะเป็นคล้ายๆกับคบเพลิงนะ ก็มีการรายจ่ายตามภาพเลยนะ เทพซุดจ่ายแพงที่สุด มี เอ เค คิว เจ ตามลำดับ
Okay.
หน้าต่อไปมีอะไรอ่ะ feature เกมฟรีนะออกสามอัน scatter ได้แปดออกสี่ได้สิบหกออกห้าได้ยี่สิบสี่ประมาณนี้ข้างล่างเป็น feature ต่างๆเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันนะ มี Thunder God Fire ด้วยนะ อันนี้เป็น Thunder God Fire การออกกันเหรอ น่าจะแบบการออกหลายๆแถวนะ ดูตามภาพนะ อันนี้ก็ภาษาอังกฤษเฮียอุนไม่แปลแล้วกันนะ ขออนุญาตข้าม อันนี้เป็นเกม Instruction นะโครงสร้างของเกมก็คือมี สองร้อยสี่สิบสาม วิธีในการชนะเกมนี้นั่นเองทุกคนนะก็จะประมาณนี้รายจ่ายของมันนะ
Okay.
ไม่มีอะไร วันนี้ทุนเข้ามา ห้าพัน บาท ในเกมก็คือ ห้าพัน บาทนั่นแหละนะค่านี้ก็เกมเครดิตเท่ากันเลย อันนี้ หกจุดแปด บาทอ่าแล้วอัน bet เยอะสุดก็ หนึ่งพันยี่สิบ บาทนะ โอ้โห bet เยอะสุด หนึ่งพัน เลย เดี๋ยวปรับลดลง เอาน้อยสุดคือ หกจุดแปด บาท เริ่มเกมด้วย หกจุดแปด บาทไป ไม่แนะนำให้ทำตามจะได้จะเสียก็เงินหนูเฮียเฮียรับชอบเองได้แล้วจ้าโหอะไรวะเนี่ย feature Thunder God Fire หูยกดปุ๊บก็มาปั๊บต้อนรับกันอย่างดี แบบนี้เฮียจะไปไหนรอดเฮียก็ต้องเล่นต่อสิจ้าโหเจ็ดบาทเจ็ดบาทยี่สิบแปดบาทสี่สิบเก้าบาทโอ้ได้ว่าสี่สิบเก้าเยอะสุดตอนนี้นะ อ๋อ feature God Thunder มันจะออกเต็มแถวหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ ตรงข้างๆข้างบนทางขวาจะมีการออกเป็นรอบนะใช้รอบออกทั้งหมดหกรอบนั่นเองนี่ห้าแล้ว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 
Okay.
รอบที่หกจบไปยังไงต่อ อือหืออ่ะขึ้นมา Pick at อ๋อให้เลือกนะ Free Spin Time ก็คือให้เลือกได้ Free Spin อ่ะได้สองโอ้สามอยู่ทางซ้ายสุด เลือกอันขวาสุดได้สองเพิ่มอีกสอง Free Spin ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่าไหร่อ้าวยังไม่ได้ ช่องสุดท้ายยังไงวะมึง ก็ไม่ได้อยู่ดีนะอ่ะจบไปโอเค รู้เรื่อง ก็คือไม่ได้แตกเต็ม ทุกพื้นที่นะ หายไปช่องหนึ่งทุกคน อ่า ถ้าเป็นระบบเมตริกก็เป็นหลักและแถวนะ big win ไปนะเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่โห bet หกจุดแปด บาท สามร้อยแปด บาทเอออ่ะโอเคทุกคนไปทุน ห้าพัน ขอจบไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน แล้วนะก็คือบวก สองพัน ขึ้นไป เออมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วก็ mega big win โอ้โห ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you แตกดีจังวะสามร้อยสี่สิบหกบาทเออโดยประมาณนะ
Okay.
สามร้อยสิบหกโอ้โหมันเข้าเต็มเต็มเลยไปกันต่อโอ้ต่างดีเว้ย นี่นะค่ายนี้ PJ Slot งอดงอดงอดอืมเดี๋ยวปรับ bet ขึ้นดีกว่า หกจุดแปด ขึ้นไปหน่อยสามสิบสี่นี้ สี่สิบจุดแปด สี่สิบเจ็ด เอา สี่สิบจุดแปด บาทไป เรามาดูว่าได้เท่าไหร่เออเฮ้ยห้าสิบเอ็ดบาท ขอจบ เจ็ดพัน จ้า ได้หรือเปล่า ตอนนี้เราก็บวกนิดหน่อยนะ บวกมาร้อยกว่าบาททุย บวกน้อยเหลือเกิน ไม่เพลิดเพลินเลยกู มาเรื่อยๆ scatter จะเข้าอีก ไหมล่ะ มาดูกัน อืมสวยงามอยู่นะ สามสิบแปดบาทอืม bet ละสี่สิบทุกคนตอนนี้ โหย กูหันไปมองเครดิตข้างบนเฮ้ยเหลือ สี่พัน แล้วเฮ้ย เอาเลยสิลง สามพันเก้าร้อย มาปรับขึ้นเลยหนึ่งร้อยสองบาทจัดไป มา bet แม่งไม่ลงตัวไว้ กลมๆเป็นร้อยอะไรอย่างงี้นะ เอามาแล้วซุส อะไรเนี่ย feature อะไรโอ้โหเบ่งพลังซูเปอร์ไซย่าป้าป้าป้าเข้าไปแล้วได้มานี่ไงสายฟ้าจัดไป Thunder God Fire หูอยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรงกับ Fire หูที่โผล่มานี่คือเหรียญละหนึ่งร้อยเลยนะหนึ่งร้อยห้าบาทแล้วมานี้สองร้อยสิบบาทสองเท่า เออมันตัวคูณด้วยนะทุกคน จัดมาขอจำแจมขอจำแจมโป๊ไปหนึ่งร้อยห้าบาทโห base มันคือหนึ่งร้อยห้าบาทนะ bet ละร้อยสองเนี่ย หูยเยอะเว้ยหนึ่งสองสามสี่อีกสี่ช่องสุดท้าย มาไหม ร้อยห้าร้อยห้ามีอันเดียวเองอะสองร้อยสิบบาทเหมือนคูณสองเข้าไปแค่อันเดียวนะ มาลุ้นที่เหลืออีกสี่ช่องอือหือไม่มาทีเว้ย
Okay.
โอ้โหเท่าไหร่ละ รอบสุดท้ายรอบที่เจ็ด แต่คิดว่าน่าจะมีไอ้นี่อีกนะ มีเพิ่ม free spin ให้เรานี่ไงเพิ่มอีกนะอ่าให้เลือกนะเอาเอาอันกลาง อันกลางนี่ไงได้สามเยอะสุดมึงโอเค รู้เรื่อง บวกขึ้นมาเป็นสิบ สิบรอบนะจะเรียกว่า free spin หรือเปล่ามันเป็น feature โบนัสอ่ะมันไม่ใช่ free spin อ่ะ มันเป็นเกมโบนัสทุกคน
Okay.
ก็นับ ตาม ช่องเลยนี่สี่ร้อยยี่สิบโอ้โหมาเต็มเต็ม full เลย all of คายเว้ยโอ้โห all of คายเฮ้ยร้องงี้ป่าวะ all of คายเพลงเดียวกันไหมวะ คุ้นๆร้องมาก่อนนึกได้นะโอ้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงไฟฟ้าไป เทพซุสเนี่ยยิงไป สายฟ้าป้าเข้าไป สองพันละ สองพันแปดร้อย ทีละอันเลย สามพัน จะถึงเป้าหรือเปล่านะทุกคน เป้าของเราตั้งไว้ที่ เจ็ดพัน อืมเท่าไหร่ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย และ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอ้โห เอาว่ะลุ้นกันลุ้นกันน่าถึงว่ะ big win นะ รอบนี้หก เจ็ดไหมเจ็ดโอเคถึงเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกอือหือ big win ไป ได้ตามเป้าเราก็พอ อย่ารอให้หมดตูด เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทอ่า PJ Slot แตกง่ายว่ะเฮ้ย ค่อนข้างโอเคเลยนะทุกคน เอาทุนก็มา ห้าพัน ตอนนี้เฮียอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกศูนย์ บาทก็บวกกลมๆมาที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทนั่นเองนะกับเกมนี้ เทพเจ้าซุสเออฝากเอาไว้ด้วยนะกับค่ายนี้เลยทุกคนเอาละ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แคมิวตอนแมนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ